วันนี้มาเยี่ยมพี่เอ๋คุณพ่อน้องอุ้ยเจ้าของร้านยุ้งข้าวเขาใหญ่นะคะพี่เอ๋เล่าบอกว่าหมอหมอพี่เนี่ยลำบากมากเลยเพราะว่า ลูกสาวไปตัดแว่นสายตายาวให้แพงๆแต่พี่เอ๋บางทีก็ลืมเผลอแว่นหายบ้างอะไรบ้าง หมอก็เลยบอกว่าไม่ยากเลยค่ะพี่เอ๋ก็เดี๋ยวเรามาทำตากันละกันเพราะว่านี่เป็นเรื่องของสายตายาวตามอายุที่ทำเลสิกได้ไหมจะว่าได้ก็ได้นะการทำเลสิกหรือ RelexSMILE ในการรักษาสายตายาวตามอายุนั้นเนี่ยค่ะก็มาอยู่ที่คำว่า monovision นั่นเองนะคะคือเราวางแผนให้ตาข้างหนึ่งเนี่ยมีสายตาสั้นค่ะแล้วเราก็เก็บสายตาสั้นไว้เพื่อสายตาสั้นนั้นตัดกับยาวอันนี้คือองค์ความรู้ที่เรียกว่า monovision นั่นเองเช่นถ้าเกิดว่าเราสายตาสั้นห้าร้อยสองข้างเราอาจจะยิงห้าร้อยข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งยิงสี่ร้อยเหลือสั้นร้อยหนึ่งไว้ตัดกับสายตายาวนั่นเองนะคะและเราสามารถเลือกที่จะทำ monovision ได้ตั้งแต่แว่น คอนแทคเลนส์หรือเลสิกและ RelexSMILE เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะให้คนคนหนึ่งที่เบื่อแว่นมากหรือว่าแว่นหายเก่งมากเนี้ยแล้วเราบอกว่าไม่ต้องใส่แว่นก็ได้เนี่ย เราจะต้องทดลองก่อนนะในการทดลองนั้นก็คือให้ลองไปใส่คอนแทคเลนส์ที่เรียกว่า monovision ดูเช่นที่ยกตัวอย่างห้าร้อยสองข้างเนี่ยก็ให้ใส่คอนแทคเลนส์ข้างหนึ่งห้าร้อยข้างหนึ่งสี่ร้อยดูนะคะแล้วลองไปใช้ชีวิตเลยในคนที่เขาปรับตัวกับ monovision ได้คือสมองรับได้เนี่ยเขาจะบอกว่าเอ๊ะเขาไม่ได้เห็นว่าเขาอะตามัว เขาสบายดีแล้วก็เห็นได้นะคะ ในกลุ่มนี้เราก็อาจจะเลือกที่จะให้ลองใส่คอนแทคเลนส์ก่อนหรือลองใช้แว่นก่อนเมื่อแน่ใจว่าชอบแล้วจึงค่อยทำเป็นถาวรเช่นเลสิกหรือ RelexSMILE นั่นเองนะคะ การที่เกิดแว่นหายในคนสายตายาวตามอายุไม่ใช่เรื่องยากก็คือจัดการกำจัดแว่นเสียนะคะจะทำยังไงก็ monovision นั่นเอง แต่อย่างที่เราทราบค่ะ monovision ไม่แน่นอนบางท่านก็ทำได้บางท่านก็ทำไม่ได้เนาะต้องมาลองก่อนและสายตายาวตามอายุนั้นเพิ่มขึ้นทุกปีเพราะฉะนั้นอันนี้เราต้องเข้าใจว่าท้ายที่สุดแล้วก็กลับเข้าสู่ธรรมชาติค่ะต้องมีแว่นด้วยนั่นเองนะคะ